เราจะไปดูความสวยงามของอาทิตย์อัสดงนะคะที่ลำแชะโคราชค่ะ โดยในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขื่อนลำแชะ1ใน4เขื่อนหลักของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีนะคะ ก็มีบรรยากาศและก็วิวทิวทัศน์ที่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพเป็นอย่างมากค่ะ นี่นะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เนื่องจากทั่วทั้งเขื่อนมีลมพัดแรงค่ะทำให้เกิดเกลียวคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าสู่ฝั่ง และปริมาณน้ำที่ลดต่ำลงในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาทำให้เกิดมีหาดทรายเป็นบริเวณกว้างเกือบทั่วทั้งเขื่อน จึงทำให้เขื่อนลำแชะมีบรรยากาศคล้ายกับทะเลน้ำจืด ในขณะที่บริเวณสันเขื่อนก็กำลังเต็มไปด้วยทุ่งดอกหญ้าตลอดแนวสันเขื่อน ยิ่งวันไหนนะคะที่ท้องฟ้าเปิดช่วงเย็นเนี่ยที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าจะมีการไล่เรียงแสงหลากหลายสี พร้อมกับมีพระอาทิตย์ภูเขาและผืนน้ำเป็นฉากนะคะ สุดแสนจะโรแมนติกและก็สวยงามตระการตาอย่างมาก ในขณะที่ทางเขื่อนเองค่ะ ก็เริ่มทำการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบตัวเขื่อนหลายๆจุด เพื่อสร้างมุมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมเขื่อนแห่งนี้ด้วยค่ะ นายพงษ์ฤทธิ์ชื่นอารมณ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะเปิดเผยว่า ปริมาณน้ำคงเหลือภายในเขื่อนลำแชะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 99.4 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุทั้งหมดที่ 275 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น39%ของความจุ ซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่ถือว่ายังอยู่ตามแผนที่ได้วางเอาไว้ และตอนนี้เริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้ว ในขณะที่ทางเขื่อนเองก็ไม่มีภาระในการส่งน้ำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศเท่านั้น จึงคาดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาในการจัดสรรน้ำของปีนี้แต่อย่างใดนะคะ นอกจากจะหมดห่วงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้ว ในช่วงที่เขื่อนลำแชะยังมีบรรยากาศที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงยามเย็นค่ะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสถานที่หลายจุดบริเวณเขื่อนลำแชะจะสามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างสวยงาม พร้อมกับคลื่นน้ำที่ถูกลมที่พัดแรงซัดเข้าฝั่ง ยิ่งเพิ่มบรรยากาศและความสวยงามให้กับเขื่อนเป็นอย่างมาก ซึ่งทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะเองนะคะ ก็กำลังมีการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่บริเวณส่วนต่างๆ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่สนใจหลากหลายจุด โดยนักท่องเที่ยวนะคะสามารถไปเที่ยวชมเขื่อนได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนถึงเวลา 19 นาฬิกา ซึ่งทางสถานที่นะคะก็ขอความร่วมมือค่ะว่าอย่าส่งเสียงดังและงดการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเท่านั้นค่ะ